โอ้ย ขนสองอีกต่างหาก
ผัน เอื้อเอื้อ
<chuckles> เห็นหมาเห็นหมา
อืมอืม เห็นหมาไปเลย
อืม
เห็นหมาไปเลยเนาะ เห็นหมาไปเลย อืม
มักแฮงหมา
เฮ้ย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 
อืมอืม
เห็นผันไปเลย นั่งลง นั่ง นั่ง ผันนั่งลงผัน นอนเลยวะ ผันผูกไว้พี่แม่พ่อวะ
แม่
เอาผูกกับพี่
ให้มันขี่แล้วมาอยู่นี่
อ๋อเมื่อกี้ มันขึ้นมาว่าผูกในบ้านไหม อืมถึกใจเอาคัก
หยอกหมา <chuckles> หยอกหมา
ผัน
เป็นตาซัง
เออ บ่ต้องได้ผ่านบ่ต้องอยากไปไสเลยอยู่นี่แหละ เดี๋ยวไปกัดไก่อีก ตอนแรกค่อยปล่อยเนาะ อืมอืม อ๋อ เห่าดีดีหมา เอออย่าเห่าหลาย
คนมักสัตว์
อย่าเห่าหลาย บอกผันมึงอย่าเห่าหลาย อืม
คนมักหมา
ตกใจเบิดเมื่อคืนเอ้ยมื้อเช้า
เป็นหยัง เป็นหยัง
เห็นหมาอยู่พี่แล้วก็ผูกไว้แต่เมื่อคืน ผาน เอาสิเห่าให้หยังนี่
เออเออเออบอกกับหมา เออเออ แม่เขาอาบน้ำอยู่ พอเขาอาบน้ำอยู่
หาผ่าน
อุ้มขาก่อนจะเข้า
เออแสบห
อุ้มขาก่อนจะเข้า
ู อีหล่าแสบหูบ่
หือ
อ้ายพันติกผูก สิไปบ่เฮ้ย อันนี้สิไปวะ
ไอ้ควายตัวที่มันเป็นแว่นแว่นตาน่ะมันสิย่างมาหาเรา
ค่อยได้แว่นตา มีแต่หมาแว่นตานี่ หาพันหาพัน ถึกผูกเนาะหายถึงเมโซผูก กันแต่ไกลเฮ้ย บทลงโทษคือ ผูกไว้ แล้วก็ตอนเย็นค่อยปล่อยนะครับ เฮ้ย ชอบจะปล่อยเฉพาะตอนเย็นนะครับ ปล่อยเฉพาะ ไปเลี้ยงควายนะบัวผัน
แดดออกอยู่แม่นบ่
ตอนเช้าจะไม่ปล่อยนะ เขาจะไปกัดไก่นะครับ แต่ดอกแล้วแม่
เออแสบตาแสบตาแสบตาอะอุ้มอุ้มอุ้มจั่งซี้เบิ่งคาบคาบอุ้มคาบเบิ่งอุ้มคาบอุ้มคาบ <laughs>
ร้อนวะ
คือแต่ละสูหน้ามันใสดีแต่ละ
แดดออกแต่เช้าเลยนี่แม่
เออๆอันหัวกะโหลกมันอิหยังเกาะสูบมันเป็นอิหยังเกาะขี้ดินอัดหัวกะโหลกมันเอาบ่ทันได้
โอ้
<laughs> มันเลยบ่ทันแห้งซ่อมสูบอยู่
ผัน <laughs> ห้องดูเธอนี่ฮะ
<laughs>
ฮะ
บอกมันแม่เขาอาบน้ำอยู่
อื้อหือ
หาเขาจะ
เอ๊ะ อุ้ย อีหลีไหม มันอีหลีวะ อย่า อย่า เข้าเตะแสบหูดีวะ
มันเอาอีกแล้วมันม่านอยู่นะ
ที่
เออม่านเดือนสองเดือน
เออ
ก็เลยมันอันนี้
นั่งลง
ป้องกันว่า
นั่ง
อัน
นั่งลง
หนูว่าหนูเป็นโรคกระเพาะกระเพาะหนูกินแต่ยาหนูเลยบ่ได้อันนี้คุม
นั่ง นอนไปเลย
เอ้ย
เออ นอนลงไป จริงเหรอวะ
อันย่างจั่งซี้ได้ถือไม้เท้าบ่
ครับยายมาเล่นกับ
ติ
อืม
หลานนะ
บ่บ่ถือเลยแม่นบ่
บ่ถือมีอยู่หั่นบ่ถือคันเฮ็ดจังซี่มันมันมีแรงกว่าอันถือดิเจ้อ
<laughs> โอ จั่งซั้นติ
เออ
เออ
เขาก็เอามาให้เบิดทุกอย่าง
เออ
มันก็ไปจังซี่ล่ะ
คันเฮ็ดจั่งซี้มีแรง
เออมันมันมันได้ดึงกันไว้บ่
อืม มันได้ดึงกันไว้เออ
คันถืออันนี้มันเหนื่อยเหนื่อยขึ้นมาพี่
โอ้ เออจั่งซั้นติ
อืม
เออ
ฮะอื้อหือบ่ถือจักเที่ย
<laughs>
แต่ว่าคันอันเที่ยเขาว่าไปงานศพมันไปนั่งไกลหมู่บ่ได้
เป็นหยัง
มันไอนำก็ปอดบ่ดีก็เขาบ่อยากให้ไป
เออ
คันบ่ไปก็บ่มีคนไปก็ถือไม้นั่นล่ะไปไปฮอดก็ไปซอยเขาแล้วก็มานั่งอยู่พี่เอาเก้าอี้เจ้าของไปนำอัน
อ๋อ เอาเก้าอี้ไปนั่งพร้อม
ไม้เท้านั่นมันเป็นเก้าอี้
<laughs> ได้ได้จับ
เออ
เออเออ
นั่นล่ะ คันเฮ็ดจังซี่มันคือจังมันไข้มันได้จังไดบุนี่
โอ้ มันได้ดึงเส้นดึงเอ็นขึ้น
เออ
<laughs>
คันคันถือก็ให้ถือไม้ยาวๆให้ได้
ให้อยู่สูงๆ
เออ
อ๋อ
อันไม้เท่านั้นมันต่ำเนาะ
อิหยัง
ก็มันนี่
อืม
มันละเหนื่อย
<laughs> ฟังเป็นไปแล้วก็
อืม
ถ้าไปจั่งซี้ไปได้
ไปได้ อยู่นี่มันหันหอบหันไอ
เออ
ฮันนี่มาแล้ว ถ้าฮันนี่มาคือปล่อยผ่านไปเลย
เออไปแล้วแล่นอาดลาดได้
ไปกัดเฉย
โอ้ยบ่ได้เด้อไก่ตายบ่
นี่ เออเนาะ
ไก่บ่ยังดอก
คันมันมันสองตัวมันแล่นลัดกันไกลบ่รอดดอก
ลัด เอ้ย บ่รอดเลย มื้อนี้แดดออกแล้วสีมีแรงไอ้สีมีแรงแล้วแดดออกมื้อนี้
มันไวนี่ เออ สาคืออยู่ไกลสิโถ
ไกลเติบอยู่ใหญ่
ที่
สิลงไปทางพู้นก็ไกลเติบอยู่ เพิ่นสิย่างมาก็เมื่อยเติบอยู่
อืม
ว่าสิย่างไปเบิ่งสระ
โอ้ยสิดินอันหัวกะโหลกมัน
ไปเลยแม่
อืม
ร้านสีบัวเหรอ อากาศยามเช้าคือร้อนเร็วแท้วะมื้อนี้
อืม อืม เจอแสงแดดให้มันเจอหน้าวิตามิน
เย้ วิตามินว่าซั่น
อืม
นั่นแม่เอิ้นแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อะจึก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 อะจึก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  ไปเอาผ่านมานอนนำไป เอาผ่านมานอนนำเด้อ
มือมันอวบดีจัง
โอเคบ่ เอาผ่านมานอนนำ
เบิ่งแม่ย่าเบิ่งมือมันคืออวบแท้วะ
ให้ผ่านมานอนนำบ่
หือ ผิวพรรณดีตัวนี้
เอ้ยเอิ้นผ่านแล้ว
เออ ผิวพรรณอีหล่าดีตัวนี้
เบิ่งผ่านนั่น ขอมานอนนำแหน่ ไป
ให้เบิ่ง ผิวอีหล่าดีดีผิวใสอ่องต่อง ผิวอาเปิ้นไอ้ผิวอาปุ้ยไปอย่างหนึ่งอีก เออ
ครับคลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์กด
แขนเป็นบุญ
subscribe ให้ช่อง SOMCHAI ELE ด้วยนะครับผม สวัสดีครับเจ้าผันผูกร้อนละ
มันบ่ร้อนดอกอีพัน
เออมานะ
มันกำลังถูก
มาขี่หอนตายเนาะ
เจอแดด
เป็นหมาขี่หอนเลย